ขั้นแรกนะครับ เตรียมสายเอ็นมานะครับ สายนี้เป็นสายเมนนะครับ ตรงปลายนะครับ จับทบ ทบเป็นห่วงไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ม้วนผูกปมธรรมดาครับ หนึ่งปมแน่นๆ แล้วก็ทบอีกครั้งหนึ่งใส่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ดึงแน่นๆนะครับ นี่ครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับ เป็นปมธรรมดาเลยครับผม เสร็จแล้วให้เอา stopper นะ นี่ stopper เลือกเอาตัวหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเอาปลายเอ็นนะครับ สอดเข้าไปในรูนะครับ เพื่อร้อย stopper นะครับ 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 เห็นไหม เสร็จแล้วให้จับตัว stopper แล้วก็ดึง ดึง ปึ๊บ นี่ครับ stopper ก็จะมาอยู่ใน ในเอ็นนะครับ เห็นไหม นะครับ ตัวเนี้ยเอาไว้เกี่ยวกับปลายไหมเวลาเข้า เวลาตกนะครับ เอาปลายไหมของคันเบ็ดเสียบเข้าไปแล้วก็รูด stopper ล็อกนะครับ หลังจากทำชุดห่วงที่เอาไว้ต่อกับปลายไหมของคันเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการขึ้นสายเมนนะครับ ขึ้นสายเมนก็ใส่ stopper เข้าไปในสายก่อนสองตัวนะครับ เสียบเข้าไปในรูนะครับ ทีละตัวนะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็นะครับ ตัวที่สองนะครับ สองตัวนะครับ ที่ต้องใส่สองตัวเพราะว่าไอ้ตัวแรกนะครับ เอาไว้เวลาตั้งเซตทุ่นนะครับ เอาไว้กะกะ เอาไว้ mark ตรงหางทุ่นนะครับ ว่ามันอยู่ที่ขีดสีไหนนะครับ ส่วนตัวที่สองก็คือเอาไว้กันไม่ให้ไม่ให้ทุ่นไหลนะครับ หลังจากที่ใส่ stopper เข้าไปแล้วก็ ให้ใส่ ที่เสียบหางทุ่นนะครับ นี่นะครับ ตัวเสียบหางทุ่นนะครับ เสียบเข้าไปในรูเลยครับ หลังจากนั้นก็ใส่ stopper ใส่ stopper อีกสามตัวนะครับ สองตัวแรก กันทุ่นไหลนะครับ เวลาเราวัดปลาแรงๆ ทุ่นมันจะรูดลงข้างล่างนะครับ นี่ครับ เห็นไหม ส่วนตัวที่สาม นะครับ ที่เป็น stopper ตัวที่สาม ก็คือ อ่า จะเอาไว้ กัน ชุดตะกั่วนะครับ ให้เป็นตะกั่ววิ่งนะ หรือว่าให้เป็นตะกั่วไม่วิ่ง ก็สามารถใช้ stopper ตัวที่สามนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ สำหรับตัวนี้ผมก็จะทำเป็นที่สำหรับพันตะกั่วนะครับ เป็นแกนนะครับ มีรูข้างในนะครับ คือพื้นหลังที่เป็นสีดำเมื่อกี้เพราะว่า มันมองไม่เห็น เส้นเอ็นนะครับ ตอนนี้พอใส่ ชุดนี้เข้าไปแล้วมันก็จะมองเห็นหน่อยนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะร้อย ชุดหมุนตะกั่วนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ ผูกใส่กันกับลูกหมุนนะครับ นี่นะครับลูกหมุนนะครับ วิธีผูกนะครับผมก็จะ ร้อยเข้าไปในห่วง สองรอบนะครับ สองรอบ นะครับ แล้วก็เอามือจับลูกหมุนตรงนี้ไว้นะครับ มันก็จะเห็นเป็นเส้นเอ็นรูปแบบนี้นะครับ ใช้ ปลายมือจับ ห่วง กับเส้นยาวไว้ แล้วก็ม้วน ม้วนปลายสั้น พันทั้งคู่เนี่ยไปเจ็ดรอบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอพันทั้งคู่เจ็ดรอบแล้วนะครับปลายสั้นมันก็จะเหลืออยู่นะครับให้เอาปลายสั้นเนี่ยเสียบเข้าไปในรูนี้นะครับ เห็นไหม นี่ครับพอเสียบเข้าไปในรูแล้วก็ เอามือจับปลายสั้นไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยแล้วก็จับที่ห่วงนะครับ เห็นไหมเห็นชุดนี้ไหมเออเนี่ยมันจะเป็นทรงนี้นะครับเอามือจับห่วงแล้วก็ อ่าเส้นเอ็นเนี่ยก็จะจับสายสายสั้นนะครับ จับสายสั้นออกมาให้อยู่ในรูปแบบนี้นะครับเสร็จแล้วปล่อยสายสั้นออก ดึงเส้นยาวกับห่วงครับ ดึงเส้นยาวกับห่วงกับลูกหมุน ให้แน่นครับมันก็จะได้ปมแบบนี้ครับ เห็นไหม ดึงยังไงไม่มีหลุดครับมีแต่ขาดครับ เงื่อนนี้ นะครับ เป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับ นะครับ หลังจากที่เราผูกเสร็จแล้วมันก็จะเหลือปลายนะครับให้เอา กรรไกรตัด ปลายออกนะครับ นี่ครับส่วนตัวเสียบทุ่นนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นทุ่นนะครับ ทุ่นทรงรักบี้นะครับ เอาไว้ตั้งตก แบบ ไม้ตายนะครับ ไม้ตาย ถ้าทุ่นหางยาวๆอย่างเงี้ยครับ นี่ ตกไม้ตายน้ำไหลเอื่อยๆได้นะครับ ตัวนี้ เอาหางทุ่นเสียบเข้าไปใน รู ที่เสียบทุ่นมันก็จะ เป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วไอไอตัวเนี้ย มีหน้าที่อะไร ก็คือมีหน้าที่เนี่ยครับ เอาไว้ mark ระยะทุ่นนะครับ เนี่ยครับ mark ตำแหน่งหางทุ่นตอนที่เราตั้งทุ่นนะครับ เราก็สามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยตอนเนี้ย ข้อสีเนี้ยอยู่อยู่ที่ตรงไหน เวลาเราวัดระดับน้ำนะครับ มันก็จะมี หลักการตั้งทุ่นอยู่เหมือนกันนะครับ สมมุติว่า ตอนนี้เราจำได้ว่าทุ่นมันอยู่ที่ ทุ่นมันอยู่ที่ข้อสีแดงๆข้อแรกอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราตั้งระดับน้ำแล้วเราเลื่อนเลื่อนชุดทุ่นใหม่ เลื่อนชุดทุ่นใหม่ เพื่อหาระดับน้ำเนี่ย ปึ๊บเลื่อนลงมาอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็ สามารถรู้เลยว่าตอนนี้เราเราเลื่อนทุ่นมาทั้งหมดกี่ กี่ข้อสี กี่เซนอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะมีมีหลักที่เขาทำไว้อยู่นะครับ ลองไปหาดูในคลิป การตั้งค่าทุ่นการเซตทุ่นนะครับ ส่วน ชุดตะกั่ว ชุดตะกั่วนะครับ นี่คือชุดตะกั่วนะครับ ก็จะเอาตะกั่วมาพันพันที่สีขาวๆนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้เป็นตะกั่ว ตะกั่วตายก็รูด stopper มาล็อกไว้ นะครับ ชุดชุดตะกั่วก็ไม่เลื่อนนะครับ อาศัยเวลาปลากินก็จะ ตอก หรือถ้าปลายก ปลายก ชุดตะกั่วลอยขึ้น ทุ่นก็จะถอนนะครับ หรือว่าเราจะทำเป็นตะกั่ววิ่ง เราก็รูด stopper ออกมา เราอยากจะให้ตะกั่วมันวิ่งสักเท่าไหร่ นะครับ ถ้าตะกั่ววิ่งเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ ทุ่นจะตอกลงไปนะครับ ทุ่นจะจม จมแล้วก็วัดนะครับ นี่ครับ ส่วน ชุดชิ่งหน้านะครับ ชิ่งหน้านะครับ ผมก็จะ ให้สายชิ่งหน้า เล็กกว่าสายเมนนะครับ เมื่อกี้ สายเมน สิบสอง ปอนด์ ชิ่งหน้าก็สามารถเป็นได้ตั้งแต่ สิบ ปอนด์ลงมานะครับ หรือถ้าอยากให้ให้ดีก็ห่างกัน สี่ ปอนด์ก็ได้นะครับ เมน สิบสอง ปอนด์ ชิ่งหน้าอาจจะ แปด ปอนด์เนี่ย เมน สิบ ปอนด์ ชิ่งหน้าอาจจะ หก ปอนด์อะไรเงี้ย เพื่อมันจะชัวร์นะครับ ชัวร์เวลาปลาขาด มันก็จะขาดแต่สายชิ่งหน้านะครับ สายเมนจะได้ไม่ขาดด้วยนะครับ หรือจะ ห่างกันแค่ สอง ปอนด์ก็ได้ครับ บางท่านก็เอาสนใจห่างกันแค่ สอง ปอนด์นะครับ นี่ครับ สายชิ่งหน้า ตะขอ เราจะใช้ยาวยาวแค่ไหนก็อยู่ที่เราชอบนะครับ แล้วก็อยู่ที่การตั้งค่า หรือว่าเวลาเราไปตกปลาที่ไหนแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยปลาตรงนี้กินเขี้ยวหรือไม่เขี้ยวนะครับ ถ้าปลากิน เขี้ยวๆก็ ทำชิ่งหน้าสั้นๆนะครับ ชิ่งหน้าสั้นๆสัก หนึ่งนิ้วมือ นิ้วกลางหรือนิ้วชี้ก็ได้ครับ เวลาปลาจับเหยื่อ อาการมันจะถึงทุ่นไวนะครับ หรือว่าถ้าเราตก balance balance แบบ balance ลอย ก็ชิ่งหน้าก็ยาวๆ เพราะเหยื่อมันจะได้พลิ้วนะครับ ถ้าเราตกไม้ตายก็ชิ่งหน้าสั้นๆนะครับ ผมก็จะเอาสักประมาณเนี้ย เสร็จแล้วเราก็จับมา ทบ ทำผูกเงื่อนเดียวกันกับที่เราเข้าสาย สายเมนนะครับ เข้าตรงปลายสายเมนนะครับ จับมาทบกันแล้วก็ม้วน ม้วนเสียบเข้ารู นะครับ ให้ห่วงมันยาวสัก เซนหนึ่ง นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมเปลี่ยน background เป็นสีดำก่อนนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยครับ เห็นไหม ม้วนอย่างเงี้ยครับ สอง สองรอบก็ได้ หรือรอบเดียวก็ได้ รอบเดียวก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าต้องการความชัวร์ก็สองรอบนะครับ ดึงให้แน่นเลยนะครับ ดึงให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็เอากรรไกรตัดออกไปเลยนะครับ ก็จะเหลือเป็นชิ่งหน้าแบบนี้นะครับ ต่อไปก็ ผูกกับลูกหมุนนะครับ ผูกกับลูกหมุนก็หยิบปลายเนี้ยบีบ แล้วก็แหย่เข้าไปในรูของลูกหมุนเลยนะครับ แหย่เข้ามาประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็เอาตะขอเบ็ดของเราเนี่ยร้อยเข้าไปในรูของเอ็นเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะครับ ร้อยเข้าไปอย่างเงี้ยครับ เหมือนร้อยบ่วงธรรมดาเลยครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมาล็อก ล็อก ล็อกตัวมันเองครับ นะครับ ล็อกที่ลูกหมุนนะครับ ดึงให้แน่นนะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ตะขอเบ็ดสายชิ่งหน้า ชุดตะกั่ว อันนี้ผมยังไม่ได้พันตะกั่วให้ดูนะครับ ชุดตะกั่ว แล้วก็ stopper ล็อกตะกั่ว เสร็จแล้วก็จะเป็นตัวล็อกทุ่น กันทุ่น กันทุ่น เลื่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นที่เสียบหางทุ่น แล้วก็ตัวล็อกทุ่นข้างบนนะครับ เวลาทุ่น เวลาเราตวัดปุ๊บ ชุด ชุดข้างล่างนะครับ จะเลื่อนนะครับ แต่ตัวข้างบนจะไม่ค่อยเลื่อนนะครับ มันจะอยู่กับที่นะครับ เพราะเราตกชิงหลิวนะครับ แต่ถ้าเป็นสปิว มันก็จะมีโอกาสเลื่อนนะครับ เพราะเวลาเราหมุน เราม้วนสายคืนไป มันอาจจะไปชนกับไกด์ กับไกด์ของคันเบ็ดนะครับ มันก็อาจจะเลื่อนได้นะครับ แล้วก็จะมี stopper ตัวบนนะครับ ที่เอาไว้วัดวัดระดับท่อนสีของหางทุ่นนะครับ เวลาเราตั้งทุ่นนะครับสำหรับตรงปลายปลายไหมก็คืออย่างที่บอกไปนะครับ ตรงเวลาเราจะใช้งานนะครับ แล้วก็ถอด ถอดอันนี้ออกมาแล้วก็ลูด ลูด ลูดให้มันมาอยู่ตรงปลายๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนวิธีเข้า ปลายไหมของคันนะครับ ปลายไหมนะครับ เราก็จะขมวดปมนะครับ ก็ ให้เหลือไหม พ้นปลายเบ็ดจริงๆนิดเดียวพอนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเราเหลือไหมไว้เยอะ มันจะมันจะชอบมาพันนะครับ เวลาเราตวัดแล้วเอ็นมันจะชอบมาพันที่ปลายคันนะครับ พอขมวดปมเสร็จแล้วนะครับ ให้เอาปลายไหมเนี่ย สอดเข้าไปในรูของเอ็นนี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ย สอดเข้าไปแล้วรูด stopper ครับ รูด stopper มาล็อกไว้ นะครับ นี่ครับ ล็อกแค่นี้ครับ ก็อยู่ครับ เวลาวัดปลาปลาตัวใหญ่เท่าไหร่ก็อยู่ครับ ไม่มีขาดไม่มีหลุดครับผม ใช้ stopper ล็อก เวลาเราเลิกใช้ก็รูดออก แล้วก็ถอดเก็บ เก็บใส่โล นี่ครับ แล้วก็ม้วนเก็บเลยครับ นี่ครับ เวลาเก็บนะครับ เราก็เก็บใส่ม้วนไว้อย่างนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับใครนะครับ ทั้งมือเก่ามือใหม่ มือสมัครเล่น แล้วก็ ใครก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง โซคีบอมนะครับ ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ